พุ้นนะ ไปหาหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้สู่กินมา เข้าป่าหน่อไม้เด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ โอ๊ย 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 แมลงกัด
เสียงผู้คนก็วุ่นวาย
หน่อไม้อีหยังนี่แม่ แม่
ฮะ
หน่อไม้อีหยังนี่
หน่อไม้ไผ่หวาน
หน่อไม้ไผ่หวาน
หน่อไม้ไผ่บงอีหยังบ่ ไผ่บง ไผ่บง อันนี้เนาะ
ตากล้องสิไปจังใดล่ะสาวบัดนี้ โอ้ย
เอา
เพื่อว่าสิไปได้
คือบ่งอ อ่ะ บ่งอก็งอให้โลด อ่ะ พี่น้อง นี่หน่อตัวน้อยๆ
นี่เด้ หน่อน้อยๆ นั่น บ่
เอาหน่อใหญ่
หน่อใหญ่มันอยู่ไส
หน่อใหญ่อยู่
อุ้ย มือบัง นี่ไง ได้อีกอันแล้ว
แบบยาวเลยเด้อทุกคนเด้อ งาม
โอ้ย ยุงก็มี มันกำลังจะแก่ จะแก่เบิดละ โอ้ย นี่แบบใหญ่เลย
โอ้ย สะออน
โอ้ย ใหญ่กว่าหมู่ ไปเอาทางหน้าปะ เบิดแล้วบ่
นี่อันหนึ่ง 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 ทุกคน นี่อันหนึ่ง นี่ สองอัน
มียังนำมาอยู่ มดก็ได้ หน่อใหญ่
มือยังไม่ได้สามารถใหญ่ให้ทุกคน
โอ้ มด สถานการณ์วุ่นวายแล้วตอนนี้ในข่อยนี่ ยากเลยนะมดนี่ล่ะ ถ้ากัดฉันไม่ได้ดอกยุงลาย มดกัด
แบบไง
ให้ดูเห็ดปวกนะ อุ้ย ย้อนแสงอะ เออ
นี่อันนึงนี่ นั่งในดินพี่น้อง นั่งในดิน
จ้ามันได้ยาย มดกัดลูกเจ้าละ
หายมาสิ หน่อใหญ่ หน่อใหญ่
ยังบ่แล้วยังข่อยอยู่เด้
อันนี้หน่อหนึ่ง น้องเนี่ย อุ้ย อันนี้อ่อนน้อง แบบอ่อนเลย
เออ เออ กัดอีกแล้ว โอ้ย มันมาแต่ไสนี่ ยายควรคือบ่กัดเจ้า คือกัดแต่ข่อย
โอ้โห ทุกคนเบิ่งนี่
เดี๋ยวเด้อ นี่ ตั้งชื่อเรื่องเด้อ หน่อไม้กับผู้หาของเขา เอาหน่อนี่ โอ้ หนามไผ่
อันนี้ออกก่อน
เออ อุ้ยแม่มันกัดอีกแล้ว
นี่ทุกคน
เดี๋ยวเด้อ
เกือบเมื่อย อุ้ย ยุงกัดมือกล้อง
โอ้
เห็นแล้วบ่
เห็นละ โอเค
เดี๋ยวเด้อ สังเกตการณ์ข้างในก่อนเนาะ ทุ่มแม่
พอละมั้ง
อุ้ย น้องเห็ดปวก
ใช่
นั่น นั่น
เออ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นั่น เห็นอยู่บ่
พี่น้อง พี่น้อง เห็ดปวกดอกใหญ่
ห้วยว่าแล้วหม่องหั้นมันมีปวกอยู่หม่องหั้น
ข้างในมันต้องมีเห็ดแน่ๆ เลยน้อง เห็นบ่ อุ้ย นี่ ทุกคน เห็ดปวก
อุ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่งแม่
เดี๋ยว จักดอกนี่ มีสองดอกหรือดอก
ดอกหนึ่ง
เห็ดปวกตาบ เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกตาบ
อันนั้นแม่นอยู่บ่
ใช่
นั่น ที่เป็นกลมๆ นั่นแม่นอยู่บ่ ทางพุ้น ถัดไปจากหม่องกอไผ่ ข้างๆ กอไผ่อีกทางหนึ่ง
โอ้ นี่ท่านได้เห็นอยู่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน โอ้ย
อุ้ย มาหาหน่อไม้ได้เห็ดปวก อุ้ย ดอกแบบใหญ่เอง
ไง ทุกคน เห็ดปวก
อุ้ย น่ะ หมดใหม่อีกละ
ถือไว้ดอก ถือไว้ เนี่ย เอาดอกนะคะ
แมวหยิบหมดไว้พ่อเนี่ย
ใช่
ที่มากัด
น้องเนี่ย เอาอีกจักหน่อย เออ มันอยู่ไกลแม่โพด
ข้างในมันมีอยู่บ่
เดี๋ยวแม่ไปเอาดอกนั้นก่อน แม่เขาก็ได้ นี่น้ำตะกอ
นี่
พี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้พ้อเห็ดปวก
ดอกบักใหญ่เอง พอดีต้มใส่แกงหน่อไม้ แบบน่ารักเลย
เออ เอาจังใด
นี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อ
อีกดอกหนึ่ง
อุ่นเขาไปเอา
อุ้ย มือกล้องสั่น นี่
อื้อหือ หอม
โอ้ย เซ่ นี่
อื้อหือ หอม เนี่ย
อุ้ย นี่อีกลำหนึ่งนั่น อยู่หม่องหั่นนะ
มาสรุปค่ะทุกคน หน่อไม้ใหญ่ตรงเนี้ยนี่ อุ้ย ใหญ่ ใหญ่กับแบบใหญ่เลยเด้อนี่พี่น้อง แบบหลาย มื้อนี้สรุปค่ะทุกคน ได้หน่อไม้มา ได้หน่อไม้ เดี๋ยวปอกก่อน
บ่เห็นลง ลงมา ยังไงมาแฮง ยังไง
มันใหญ่ มันอะไร ตัวออกเนี่ย
ยังไงคือว่าแฮงมันดอก คือบ่
มันคือปลาแตน
บ่ เจนนี่
โอ้ เจนนี่
ตาแม่